คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ในโลกที่อ้างว่าเรามีประชาธิปไตย มีการเลือกตั้งผู้นำ แต่บางที เรื่องสำคัญระดับประเทศ ระดับโลก กลับดูเหมือนมีมือที่มองไม่เห็น คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง หรือบางที นโยบายที่เราคิดว่าจะดี จะเป็นประโยชน์กับประชาชน ดันไปติดขัดอยู่ที่ไหนสักแห่ง ราวกับว่ามีใครบางคนไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ถ้าคุณเคยตั้งคำถามแบบนี้ วันนี้ The ShortKey Mystery จะพาคุณไปเจาะลึกความจริงที่น่าตกใจเบื้องหลังคำว่า Deep State หรือรัฐบาลเงา ที่อาจจะกำลังกำหนดชะตากรรมของพวกเราทุกคนอยู่ตอนนี้ก็ได้ มาดูกันว่ามันมีอยู่จริงไหม และถ้ามี มันคือใครกันแน่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ The ShortKey Mystery ซีรีส์ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความจริงที่ถูกซ่อนไว้ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่เคยรู้ความจริงเบื้องหลังอย่างแท้จริง นั่นก็คือเรื่องของ Deep State คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามผมนะครับ สมมุติว่าคุณเป็นนักการเมืองไฟแรง ได้รับเลือกตั้งเข้ามาด้วยคะแนนถล่มทลาย มีนโยบายปฏิรูปประเทศที่ฟังดูดี ทำเพื่อประชาชนเต็มที่เลย แต่พอเข้ามาทำงานจริง อ้าว ทำไมเอกสารสำคัญบางอย่างถึงหายไป ข้อมูลบางอย่างถึงไม่เคยถูกส่งมาถึงโต๊ะ หรือเวลาสั่งการอะไรลงไป ดันมีคนคอยขัดขวาง ยื้อเวลา ยื้อทุกอย่างไปหมดเลย เหมือนมีกำแพงล่องหนมาขวางทางอยู่ตลอดเวลา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องสมมุติในหนังสายลับนะครับ แต่นักทฤษฎีสมคบคิดหลายคนเชื่อว่า นี่คือการทำงานของ Deep State แล้ว Deep State เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่หน่วยงานที่มีป้ายชื่อชัดเจนว่านี่คือสำนักงาน Deep State นะครับ แต่มันคือเครือข่ายอำนาจที่ซับซ้อนและโยงใยกันอย่างลับๆ อยู่เบื้องหลังฉากการเมืองที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ลองมาดูกันว่า ใครบ้างที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายนี้
อย่างแรกเลยคือ กลุ่มข้าราชการประจำและหน่วยข่าวกรองระดับสูงครับ พวกนี้คือคนที่อยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญมานานเป็น สิบ สิบ ปี หรืออาจจะทั้งชีวิตราชการเลย ไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานความมั่นคงอย่าง ซี ไอ เอ เอฟ บี ไอ กองทัพ กระทรวงการคลัง หรือแม้แต่กระทรวงต่างประเทศ พวกเขามีความรู้ ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง มีข้อมูลลับ มีเครือข่ายที่แน่นปึกมากๆ เวลาที่มีรัฐบาลใหม่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีคนไหน พรรคไหน ข้าราชการกลุ่มนี้ก็ยังคงอยู่ ยังคงมีอิทธิพลในการกำหนดทิศทางนโยบาย และยังสามารถบงการการตัดสินใจสำคัญสำคัญได้ โดยที่ผู้นำที่มาจากการเลือกตั้ง บางครั้งอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังถูกชักใยอยู่ ยกตัวอย่างนะครับ มีกรณีที่ถูกกล่าวหาบ่อยๆ คือเรื่องของการตัดสินใจทำสงครามในบางประเทศ มีคำถามว่า ผู้นำที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา เป็นผู้ตัดสินใจเองทั้งหมดจริง ๆ หรือ หรือถูกกดดัน หรือชี้แนะจากหน่วยงานข่าวกรองและกองทัพเบื้องหลัง ที่มีวาระซ่อนเร้น ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ด้านอาวุธ หรือการเข้าถึงทรัพยากรบางอย่าง นี่เป็นเพียงสมมุติฐานที่ถูกพูดถึงกันนะครับ ต่อมาคือกลุ่มผลประโยชน์ขนาดใหญ่ และนายทุนผู้ทรงอิทธิพลครับ กลุ่มนี้คือตัวจริงเสียงจริงเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงาน เช่นน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ หรือแม้แต่พลังงานทางเลือก บริษัทผลิตอาวุธสงครามที่ทำกำไรมหาศาลจากความขัดแย้งทั่วโลก บริษัทยายักษ์ใหญ่ที่ควบคุมอุตสาหกรรมสุขภาพ หรือแม้แต่กลุ่มธนาคารกลาง และสถาบันการเงินระดับโลก พวกเขามีเงินและอำนาจทางเศรษฐกิจที่มหาศาลพอที่จะล็อบบี้ หรือบีบให้รัฐบาลต้องออกกฎหมาย หรือดำเนินนโยบายที่เอื้อประโยชน์ให้กับพวกเขา การบริจาคเงินให้พรรคการเมือง การสนับสนุนทางการเงินให้กับนักการเมือง หรือแม้แต่การให้ตำแหน่งสำคัญสำคัญให้กับคนที่มาจากสายงานของพวกเขาหลังจากการเลือกตั้ง ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้ในการควบคุมเกมการเมือง คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางประเทศที่มีทรัพยากรล้ำค่า ถึงมักจะเกิดความขัดแย้งภายใน หรือทำไมบางประเทศถึงถูกบีบให้กู้ยืมเงินจำนวนมหาศาลจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศ ซึ่งบางครั้งนำไปสู่การสูญเสียอำนาจอธิปไตยทางเศรษฐกิจในที่สุด นักทฤษฎีเชื่อว่านี่คือผลงานของ Deep State ในการบงการเศรษฐกิจโลกเพื่อผลประโยชน์ของชนชั้นนำครับ และอีกเสาหลักที่สำคัญไม่แพ้กัน คือสื่อกระแสหลัก และผู้ชี้นำความคิดครับ คุณผู้ฟังลองสังเกตไหมว่า ข่าวสารที่เราได้รับทุกวันนี้ ไม่ว่าจะจากโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ยักษ์ใหญ่ มันดูเหมือนจะมีทิศทางบางอย่างที่ค่อนข้างชัดเจน Deep State เชื่อว่าสื่อเหล่านี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการชี้นำความคิดเห็นของสาธารณชน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับผู้นำบางคน หรือในทางกลับกัน ก็ทำลายความน่าเชื่อถือของใครอีกคนได้อย่างง่ายดายผ่านการบิดเบือนข้อมูล การนำเสนอข่าวแบบเลือกข้าง หรือแม้แต่การเซ็นเซอร์ข้อมูลบางอย่าง ที่ไม่ต้องการให้ประชาชนรับรู้ การสร้างภาพลักษณ์และชุดความคิดให้กับคนในสังคม เป็นสิ่งสำคัญมากในการควบคุมประชาชน เพราะเมื่อคนส่วนใหญ่เชื่อในสิ่งเดียวกัน มันก็จะง่ายต่อการบงการให้พวกเขาทำตาม หรือไม่ตั้งคำถามต่อการกระทำของกลุ่มผู้มีอำนาจ แล้วทำไมเรื่อง Deep State ถึงยังเป็นปริศนา ไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการสักที ก็เพราะว่าพวกเขาทำงานกันอย่างลับๆครับ เหมือนเป็นคลื่นใต้น้ำ ไม่ได้มีโครงสร้างองค์กรที่ชัดเจนให้จับต้องได้ แต่เป็นเครือข่ายที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ เพื่อผลักดันวาระลับ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อเราในวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงคราม การควบคุมระบบเศรษฐกิจ การจัดระเบียบสังคม หรือแม้แต่การบงการวิธีคิดของพวกเราทุกคนเลยก็เป็นได้ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ในเมื่อ Deep State ทำงานอยู่ในเงามืด การจะพิสูจน์ให้เห็นเป็นรูปธรรม อาจจะยากมากๆ เหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทร แต่นักวิเคราะห์หลายคนก็เชื่อว่ามีสัญญาณบางอย่าง ที่พอจะบ่งชี้ถึงการทำงานของพวกเขาได้ เช่น การเปลี่ยนแปลงนโยบายอย่างกระทันหัน โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน การที่ผู้นำบางคนถูกขัดขวางการทำงานอย่างต่อเนื่อง หรือแม้แต่การที่ข้อมูลสำคัญบางอย่างถูกทำให้หายไปจากสาธารณะ คุณผู้ฟังครับ การที่เราได้รับรู้เรื่องราวแบบนี้ ไม่ได้แปลว่าเราต้องเชื่อทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ผมอยากจะชวนให้ทุกคน ลองตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เราเห็นและได้ยิน อย่าเชื่อทุกอย่างที่สื่อนำเสนอ อย่าเชื่อทุกอย่างที่รัฐบาลบอก ลองหาข้อมูลจากหลายๆแหล่ง ลองวิเคราะห์ด้วยเหตุผลของเราเอง เพราะในยุคข้อมูลข่าวสารล้นหลามแบบนี้ การคิดวิเคราะห์เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ที่จะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของการชี้นำครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับตอนแรกของ The ShortKey Mystery ที่เราพาไปสำรวจโลกของ Deep State หากข้อมูลที่ผมนำเสนอในวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด หรือคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะแชร์ประสบการณ์ หรือมีทฤษฎีสมคบคิดอะไรที่น่าสนใจ อยากให้ The ShortKey Mystery ไปเจาะลึก ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกช่องทางการรับฟังนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกตอนของ The ShortKey Mystery ที่จะพาคุณไปไขปริศนาความจริงที่ถูกซ่อนไว้ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ